อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตาครับวันพรุ่งนี้ฮะ วันพรุ่งนี้ประชาธิปัตย์มีประชุมใหญ่นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมมีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษนะครับคุณอันวาสาและ บอกพรุ่งนี้ประชุมใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย มีสิ่งที่ต้องจับตาหลายเรื่องตัวเองอาจจะแตกหักก็ได้หรือจะเป็นเรื่องดีก็ได้เพราะคุณอันวาเองบอกว่าผมก็รอความชัดเจนอยู่ว่าเขาจะให้ผมลงสมัครหรือเปล่านะฮะ พรุ่งนี้ประชุมใหญ่สามัญของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่โรงแรมมิราเคิลนะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับไฮไลท์สำคัญนี่ก็คือการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคแทนตำแหน่งที่ว่างลงที่ลาออกก็คือ คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคใต้แล้วก็คุณอันวาสาและแคนดิเดตมี2คนครับ แคนดิเดตก็คือคุณชินวรบุญเกียรติสสนครศรีธรรมราชกับคุณเดชอิศขาวทองสสสงขลาก็คาดกันว่าคุณชินวรเนี่ยจะนั่งตำแหน่ง รองหัวหน้าพรรคภาคใต้ส่วนคุณเดชอิศเนี่ยจะนั่งรองเลขาธิการพรรคนะครับนี่เป็นเรื่องหนึ่ง นอกจากนี้เนี่ยพรุ่งนี้จะมีวาระ พิจารณาเห็นชอบแผนยุทธศาสตร์ของพรรคนะครับแผนหรือโครงการที่จะดำเนินการในปีหน้านะตามข้อบังคับพรรคข้อที่79นะแล้วที่สำคัญฮะ ที่สำคัญ คุณอันวาสาและเปิดเผยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา บอกว่าในการประชุมใหญ่วันพรุ่งนี้ตัวเองจะเตรียมข้อมูลที่จะนำเสนอให้ที่ประชุมใหญ่ รับทราบถึงปัญหาความตกต่ำของพรรค ว่าเกิดจากผู้บริหารพรรคจำนวนหนึ่ง ที่เห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ของพรรค และผู้บริหารพรรคบางคนที่ถูกครอบงำนะ ทำให้วุฒิภาวะของการเป็นผู้นำของพรรคเสียไป แกบอกว่าพรุ่งนี้จะขอพูดความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ทั้งหมด ขอให้สมาชิกพรรคทั้งประเทศได้รับฟัง อาจจะเป็นการพูดครั้งสุดท้ายก่อนที่จะถูกผู้บริหารสั่งขับไล่ผมออกจากพรรคหรือประกาศไม่ส่งลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งต่อไป นี่ฮะ ฟังอย่างนี้นะ เท่ากับว่าคุณอันวาจะทิ้งบอมนะฮะพรุ่งนี้ คุณอันวาจะทิ้งบอม แต่ว่าจะเป็นบอมเรื่องอะไรติดตามนะครับเพราะว่าเรื่องของคุณอันวาเนี่ย คือ แกก็เป็นเรียกว่าเป็นคนที่มีความคิดความเห็นแตกต่างจากทิศทางของพรรคประชาธิปัตย์ นะฮะ แกมีความคิดความเห็นแตกต่างกันแล้วแกก็พยายามเสนอทางออกของพรรค ไปหลายครั้งถึงขั้นเสนอให้ถอนตัวจากพรรคร่วมก็หลายครั้ง ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับแต่พรรคประชาธิปัตย์เองก็ยังไม่ได้ที่จะนำไปใช้หรือฟัง ดังนั้นพรุ่งนี้คุณอันวาบอกปัญหาที่เกิดขึ้นของประชาธิปัตย์ทั้งหมดเลือดที่มันไหลออก มันก็ได้มาจากปัญหาเรื่องของผู้บริหารพรรคที่ เป็นต้นเหตุของปัญหาพรุ่งนี้แกจะ present ข้อมูลนี้ในที่ประชุมแล้วอาจจะถูกขับออกจากพรรคหรือเปล่า รอติดตามนะครับก็คงจะมีการรายงานด้วยนะฮะแล้วก็นำเสนอในเพจต่างๆในเครือของมติชนนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติchon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ